มาเราสามคนสามประสานสวัสดีกันก่อนฮวงจุ้ยเที่ยงวันสวัสดีค่
อ่า
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โตสวัสดีครับพี่นัท
ฮะ
สวัสดีครับ
วันนี้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เพราะว่าฮวงจุ้ยรับอรุณช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นการทำงานของท่านอาจารย์แล้วเราก็เอาบทวิเคราะห์ของท่านอาจารย์อะมาลงให้ทุกคนได้ศึกษากันเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่อย่างน้อยๆอะคุณจะได้รู้ว่ามัน
อืม อ่า
วิธีคิด
ละเอียด
อ่า
อืม
ละเอียดมาก ซึ่งวันนี้จะมาขออธิบายเพิ่มเติม
ครับ
ดีเหมือนกันเอาให้แบบว่าทุกคนได้รับรู้ไว้ก่อนเรา
อืม
ครับ
คุยกันมาถึงขนาดนี้แล้ว
ฮะฮะ
advance กันมาถึงขนาดนี้แล้วเรากำลังจะ ทำฮวงจุ้ยให้ก้าวหน้าต่อไป
ครับผม
ครับ
เรื่องที่ลุงจะมาพูดวันนี้คือ ใช้คำว่าอะไรคุณแตงเมื่อกี้
ใช่ <laughs> เกี่ยวกับ
<laughs>
คนละพวกเตียงนอนคนละพวก
เกี่ยว อ่าเกี่ยวกับ บางคนอาจจะทราบแล้วว่าตัวเองเนี่ยกับคู่ชีวิตหรือคนที่นอนข้างๆเนี่ย
อืม
อยู่คนละพวกกันหมายถึงเลขฮวงจุ้ยเนี่ยคนละ
เลขฮวงจุ้ย
พวกคนละพวกกัน
อื
อ่า
ม
ก็ยัง มีความคิดว่าเออมันควรจะแยกเตียงดีไหมหรือนอนเตียงเดียวกันนะครับเราจะมาพูดถึงผลเสียเรื่องนี้กัน
ใช่
อืม
นะครับ
อ่ะ
เรามาเริ่มตรงที่ว่า
พี่นัท
ถ้าทุกท่านได้ติดตามฮวงจุ้ยเรามาเนี่ยจะทราบว่าท่านอาจารย์ได้แบ่ง ฮวงจุ้ยออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะฮะคือคนกลุ่มฮวงจุ้ยตะวันออก
ค่ะ อือฮึ
มีหมายเลข1349คนฮวงจุ้ยตะวันตกคือหมายเลข 2678คือหมายความว่า
ครับ
ภายในกลุ่ม2678เนี่ย ถ้าคุณกับคู่ชีวิตคุณเนี่ยเลขอยู่ใน2678เนี่ยเวลานอนด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าไปในทิศทางเดียวกันได้
เสริมจับมือกันไปนอนกัน
ใช่
ไม่ขัดแย้งกัน
ไปโอเค
อ่า
ขณะเดียวกันคนที่อยู่ในกลุ่ม1349คู่ชีวิตคุณนอนอยู่ด้วยกันเตียงเดียวกันเนี่ยมันก็เสริมกันไม่ขัดแย้งกันใช่
ก็โอเค อ่า
นะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ คนกลุ่มตะวันออก1คนกับคนกลุ่มตะวันตก1คนมานอนคู่กัน
อือฮึ
อ่า
มันก็จะเกิดเพราะว่าขัดแย้งกัน
ค่ะ
เพราะว่าคน1349 4ทิศนี้เป็นมงคลกับตัวเขาแต่2678จะเป็นทิศอัปมงคลของเขา
อืม
อืม
ขณะเดียวกันคน2678เป็นมงคลกับตัวเขาใน4ทิศนี้แต่1349ก็จะเป็นทิศอัปมงคลของตัวเขา
ครับ
เพราะนั้นเมื่อคน2มานอนกับ 4
อืม
มันก็กลายเป็นห้าผี
มันก็เลยเป็น 5ผี
ค่ะ
อ่า
มันก็เกิดไม่เกิดความเป็นมงคล
ใช่
หรืออย่างคน1คน8ก็เป็น5ผีอีก
อืม
หรือคน2 3ก็เป็นภัย
อืม
มันก็เกิดปัญหาต่างๆนานา บางครั้งเนี่ย เราทำฮวงจุ้ยทุกอย่างแล้วแต่มีอยู่เรื่องนึงที่เราไม่ค่อยกล้าทำกันก็คือเรื่องการแยกเตียงนอนระหว่างคู่สามีภรรยา
อืม
อืม
เพราะเกรงว่าจะเกิดปัญหา ในเรื่องชีวิตคู่
อืม
แต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้า ท่าน และคู่ครองของท่านเข้าใจเรื่องวิชาฮวงจุ้ยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนละกลุ่มกันจริงๆการแยกเตียงนอนเนี่ยจะทำให้เกิดความสุขในชีวิตมากกว่า
อืม
อืม
นะอันนี้ซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจในจุดนี้ไง เดี๋ยวเป็นสามีภรรยาอยู่จะมาแยกเตียงนอนทำไมเนี่ยเดี๋ยวแตกแยกกัน
อืม
จะทำอย่างนั้นยังไง
เดี๋ยว เดี๋ยว
ต่างคนต่างนอนคนละเตียง
ใช่เดี๋ยวจะเกิดปัญหานะประมาณนี้คือไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่
ครับ
ผมกับทีมงานตอนแรกก็คุยกันว่าจะคุยดีไม่ดี
อ่า
ไม่
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวเข้าใจผิดกัน
ลุงเข้าใจคำว่าจะทำอย่างนั้นกันยังไงป่ะ
อ่า
อย่างสมมติว่ากลางคืนเนี่ยเขาต้องมีการว่าเอาแล้วจะทำยังไงก็ในเมื่อต้องแยกเตียงอ่ะ
นะ อ๋อ ก็ผมว่าถึง
อาจารย์ก็บอกว่า
เวลา
ก็มาหากันก็แค่นั้นเองเออแล้ว
ก็มาหากันเอง
เอาสักเตียงใครเตียงหนึ่งก่อน
แต่ ใช่
ใช่
แล้วค่อยแยกกันไป
ใช่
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 โอเคเนี่ยมันคือตาโตเคยโดนคำถามนี้ไง
ใช่ อ๋อโอเคครับ
ก็คือ พอถึงเวลา
เอ้ย ไอเรื่องอย่างนี้ไม่ต้องไม่ยาก
ไม่ยากมันถึงเวลาคุณก็ดำเนินการ <laughs> ได้เอง
เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องอื่นมีคนถามเข้ามาว่าแล้วถ้าคน168นอนด้วยกันได้ไหมคืออะไร168
หมายถึง
พ่อแ
3 คน
หมายเลขอ่า
ม่ลูกเหรอพ่อแม่ลูกหรือเปล่า
แหมทำมากูคิดไปไกล
<laughs>
<laughs> เป็นนั่น
ชายสองหญิงหนึ่งหญิงหนึ่งชายสองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่จะเป็นพ่อแม่ลูกกัน
อ๋อโอเค
อ่า
<laughs> เป็น
ได้ไหมได้ไหม 168
ได้ ถ้าเป็นเด็กเล็กก็ยังได้อยู่
ครับ
แต่ปกติอาจารย์ก็ไม่ได้ให้ปนเปื้อนสมมุติว่าถ้าเขาแบบสามารถที่จะแยกเตียงไปได้แล้วเพราะว่าคนหนึ่งอ่ะยังไงก็เป็นคนตะวันออกถูกป่ะ
ใช่ ก็จะดีกว่า ใช
ครับ
คือคุณ
่
พยายามจะคิดพลิกแพลงว่าเฮ้ยเป็นเลขที่ดี 168ไงแต่เอาจริงๆแล้วยังไงอ่ะสุดท้ายคลังทรัพย์อยู่ที่เตียง
ใช่ ใช่
อ่า
มันไม่ได้มา168ได้ทุกเรื่อง
ใช่คราวนี้ที่คุณขยายความที่คุณตาโต
ใช่ใช่
โอเคโอเค
ถาม ไอ้คำว่า168เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงคือทิศที่ตั้งเตียงนอน
ถูกต้อง
นับเป็นหนึ่งเลขนะ
ค่ะ
อ่า
แล้วถึงเอาเจ้าบ้านที่มานอนผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยมานอนแล้วก็สามีภรรยาเนี่ยมานอนก็ถึงจะนับรวมกันเป็น 68นะแต่
ครับ
ถูก
ในกรณีที่คุณท่านว่าอ้าวฉันมีลูกเลขนี้จะมานอนได้ไหมคือถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยส่วนใหญ่ท่านอาจารย์อนุโลมให้ท่านไม่ซีเรียสเพราะเป็นเด็กเล็กอยู่
อ่า อ่า
ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดเป็นเด็กโตขึ้นมาปุ๊บท่านอาจารย์แนะนำว่าแยกเตียงนอนเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าบางครั้งเนี่ยราศีมันก็อาจจะมีความขัดแย้งกันอยู่
เออ
ใช่
ครับ
นึกออกไหม
เออ
คนปีหนูปีม้าเนี่ยอาจจะมาขัดแย้งกันอยู่ก็ได้
ลึกไปอีก
ใช่
อันนี้มันก็ มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาเป็นลำดับความสำคัญ
ลึกไปอีก
เออใช่
ลึกไปอีกใช่
ใช่
ตาโตเคยเจอหนึ่งแต่เป็นไก่
ใช่
แล้วก็แปด
เป็นกระต่าย
เป็นกระต่าย
อ่า
เอาก็นอนด้วยกันไม่ดีอีกอยู่ดีอ่ะใช่ไหม
ครับ
อ่าใช่คือไอ้นี่มันเป็น
เออ
เชิงลึกไปอีก
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใช่
อ่า
คือในเบื้องต้นที่เราอยากมาพูดกันก็คือหมายความว่า
แค่เอาตัวเลขก่อน
อืม
คือบางคนยังไม่มีโอกาสได้เห็นท่านอาจารย์ไป
อืมอืม
แต่อยากจะบอกว่าความสำคัญเรื่องเตียงนอนเป็นสิ่งที่อาจารย์ย้ำมากนะ
ใช่ครับ
เวลาเรามาตรวจเรื่องคอนโดมาตรวจเรื่องบ้านเนี่ยท่านจะถามว่า นอนตรงไหน
อืม
ท่านเอาประเด็นเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งก่อน
ค่ะ
จะสามารถจัดเตียงนอนได้หรือไม่เนี่ยท่านเอาเคสนี้เนี่ยเป็นอันดับเรื่องสำคัญอันดับหนึ่ง
อืม
ครับผม
ใช่เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าบางท่านที่ยังไม่ได้เชิญท่านอาจารย์มาตรวจ
ค่ะ
แล้วท่านยังคิดว่าเอ๊ะจะวางตำแหน่งไหนดีเนี่ย บางครั้งอย่างที่คุณแตงเคยบอกว่า ถ้าท่านคิดว่าอยากให้ชีวิตดีขึ้นท่านเชิญท่านอาจารย์เถอะ
ใช่ใช่เพราะว่า
เออ
บางที บางทีสายตาของเราเองอ่ะ
ใช่
มันไม่ลึกพอ
มันไม่แม่น
มันไม่ขาดอยู่
มันไม่ขาด
เพราะ
แล้ว
พอ
ท่านอาจารย์ใช้หลายวิชานะ
ใช่ครับ
เออ
อย่างช่วงหลังๆนี้ท่านแบบวิเคราะห์แบบ
อืม ไปถึงธาตุแล้วนะตอนเนี้ยไปถึงธาตุแล้วนะครับ
ท่านลงลึกถึงทิศประจำธาตุ
อืม
เออ
ตัวเลขธาตุแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างทิศ ราศี นะ
คือตอนนี้มันเหมือน
แบบถ้าเอาทุกอย่างเนี่ยมาพิจารณารวมกันหมดแล้ว
มันเหมือนกับว่าใช้พื้นฐานเข้ามาด้วยแล้วตอนนี้เข้ามาเยอะเลย
ใช่เพราะนั้นตอนนี้ใครที่เชิญท่านอาจารย์ไปจะเรียกได้ประโยชน์แบบเต็มที่อ่ะ
อ่า
นะ
คือใกล้หมดยุคแปดไงท่านอาจารย์ก็แบบว่าขุดมา
ครับ เป็นห่วง
อ่า
เอาที่จะสามารถทำให้ลูกศิษย์ผ่านพ้นไป
ใช่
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 ได้
ด้วยความราบรื่น
อย่างที่พี่โตบอกอ่ะบางคนฟังอาจารย์พูด
ยังงงๆอยู่เลย
อาจารย์พูดถึงอะไรคือ
งง
ฟังไปก่อนพี่ฟังไปก่อน เพราะว่ามันเวลาที่อธิบายอธิบายเยอะ
ใช่
นะครับแต่ที่อาจารย์พูดมันเหมือนเอามาเป็นแบบบทสรุปแล้วว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มาเลย
คือช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮวงจุ้ยรับอรุณลูกศิษย์คงได้เห็นการทำงาน
อืม
ที่แบบว่าลงลึกขนาดนั้นแล้วก็เปิด
ใช่ ใช่
อืม
คือเป็นต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ในการเปิด
ใช่เปิดวิชา
ให้
อ่า
เปิดวิชาให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าเนี่ยดูสิแต่ก่อนท่าน
อ่า
คือ
อาจารย์ไม่ให้เลยนะเรื่องดาวเหินเนี่ย
ท่านไม่ให้นะ แล้วเสร็จแล้วอะไรรู้ไหม คือในแต่ละเคสท่านอาจารย์เนี่ย ท่านจะแบบท่านจะนั่งคิดสักพักเลยเสร็จแล้วท่านก็จะแบบความคิดท่านลื่นไหลออกมาเลยนะ
พี่ อ่า
อืม
แบบพรั่งพรูออกมาเลยว่าอ่ะควรจะทำอย่างนี้ควรทำอย่างนี้ซึ่งบางเราต้องยอมรับว่าทีมงานบางครั้งเองก็คาดไม่ถึง
อ่า
ว่าท่านจะใช้
วิ
วิธี
ใช่
หลักการเช่นนี้ เพราะท่านก็ไม่เคยบอกพวกเรามาก่อน
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีบางเคสถึงแบบว่าได้แบบเขาเรียกวิชาที่สูงซึ่งทีมงานเพิ่งรับทราบก็ต้อง แค่
รับทราบตอนนั้นเหมือนกัน
ใช่ก็ต้องจดกันหน้าดูเหมือนกัน
เออ นี่
อ่า
นะ
มีคอมเมนต์มา
ครับ
แล้วคนไม่มีคู่ล่ะคะหมายถึง
<laughs>
เป็นม่ายสามีตายก็นอนเตียงคนเดียวไปนั่นแหละ
เอา เอา ก็นอนคนเดียวสิ
คุณ
ค่ะคุณจะ
ครับพี่
คุณก็
เอา
ง่าย
ไปแยกเอาใครมาแยก
อันนี้ง่ายที่สุดคือคุณมาเตียงคุณเอง
อันนี้งงความ
คือ
ตามทิศมงคล
คอมเมนต์มาก
คือพี่ก็นอนมงคลของพี่อ่ะ
นอนที่คุณมงคลคุณไปเลยง่ายๆเออ
อ่าหรือพี่จะถามว่าอยากได้คู่ อ่าถ้าเกิด
ก็เป็นอีกเคสหนึ่ง
พี่บอก พี่เขาบอก
อยากได้คู่ก็นอนเตียงเดี่ยวนี่แหละพี่ไม่ต้องนอนเตียงใหญ่
อ่า อย่านอนเตียงใหญ่
อย่าเพิ่งนอนเตียงใหญ่ให้มีคู่ก่อน
เออใช่เดี๋ยวก่อน
ใช่ใช่
พี่มณีตอบตาโตมาว่าที่พี่มณีบอกว่าเป็นม่ายสามีตายอันนี้มันเป็น keyword เลยนะเป็นจุดสำคัญที่พี่ต้องการจะบอกนี่คือต้องการสามีใหม่
<laughs>
เพราะว่าสามีตาย
อ๋อ เหมือนที่เขาบอกเป็นโสดค่ะ
เป็นโสด
สามีตายแล้ว
อ่า
อะไรอย่างงี้อ่า
พี่อยากได้คู่หรือว่ายังไงหรือว่า
อ่า
อ่า
เตียงพี่
โอเค
อ่าอันนี้
หรือแค่บอกเล่า
ก็เอาง่ายๆว่าพี่ก็นอนเตียงเดี่ยวไปก่อนนะครับดู
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องหาคู่
เลข ดูเลขมงคลของพี่
อ่า
คือเวลานอนเตียงเดี่ยวอ่ะเดี๋ยวคู่มันก็มา
ไอ้
ห้ามนอนเตียงใหญ่นะ
อ่า
จริง
คืออย่าไปนอนเตียงที่ใหญ่ที่เรานอนคนเดียวแล้วมันกว้างขวางแบบ 5
ใหญ่ ไม่ได้
เฮ้ย
ฟุต6 ฟุตไม่ได้เพราะว่า
เออ
มันจะหาคู่ยาก
คุณแตงพูดเป็นเล่นไปเกิดพี่มณีเนี่ยเขาอายุสักประมาณ55แล้วเนี่ยเดี๋ยวมีคู่มา
เอาพี่ชอบหรือเปล่าล่ะถ้าพี่
<laughs>
มันอยู่ที่พี่อ่ะเหมือนที่อาจารย์บอกอ่ะเดี๋ยวพอทำดีๆอ่ะหัวกระไดไม่แห้ง
อ่า
เน่
เออ
50นี่กระดังงาลนไฟฮะ
ใช่ใครจะรู้เรา
อ่ะ
อ่าอ่า
เออ
เออ
พี่คนนึงแสดงว่าวันนี้ทำฮวงจุ้ยเชิญท่านอาจารย์แล้วเขาบอกว่าแยกกันนอนแล้ว
อ่า อ่า
ดีขึ้นไหมครับ
ชีวิตดีขึ้น
อ่าเห็นไหม
อ่าโอเคเพราะมันถูกทิศ
เยอะ เพราะคุณภาพชีวิตชอบคุณฟัง
<laughs>
คุณภาพชีวิต
เพราะคุณภาพชีวิตจะดี ขึ้น
ครับ
เนื่องจากไม่ต้องนอนฟังเสียงกรน
กลน
และการพลิกตัวไปมา
เออถูกต้องพี่
อ่าอันนี้
ก็จริงนะนี่มันเป็นห
ถูกต้องถูกต้อง
ลักทางวิทยาศาสตร์กับหลักฮวงจุ้ยด้วย
คือเอาจริงๆเนี่ยผมมองว่าต่อให้คุณนอนด้วยกันน่ะมันไม่ได้การันตีว่าคุณรักกันนะ
นี
นี่
เออ่ เออบางทีนอนด้วยกันบางทีคนนอกเขาไม่รู้หรอกว่าคุณรักกันแค่ไหนบางทีคุณนอนด้วยกันไม่คุยกันด้วยซ้ำ
อ่า แล้วนอนเตียงห่างจะได้คิดถึงกัน
มันแล้วแต่ไงพี่บางทีนอนด้วยกันไม่ได้รักกันแต่บางทีนอนห่างกันเพราะว่าอย่างที่พี่ก็บอกบางทีเออเพื่อความสบายหูของฉัน
เออ
เพื่อเธอจะได้กลได้สบายขึ้น จะได้ไม่ต้องทำให้ฉันตื่นอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่
เออ
อ้าวโอเคพี่มณีเขาบอกว่าไม่ได้อยากมีใหม่ค่ะจริงๆ
สไตล์ของแต่ละบ้าน อ๋อก็นอนเตียงปกติ
ก็นอนเตียงของพี่ปกตินั่นแหละพี่เป็นคนอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่นอนเตียงปกติ
คนตะวันตกหรือคนตะวันออก
ใช่
ต้องขยายความทิศไหมคุณแตง
เอาซะหน่อย
ก็อย่างที่พี่นัทบอกอ่ะ2 2 6 7 8
ค่ะ
เออ
ก็
จ้า
สองคือทิศอะไร
SW
อ่า
เดี๋ยวพี่แปลเป็นภาษาไทยให้ตะวันตกเฉียงใต้
อ่า อ่า
หมายเลขหก
NW
ตะวันตกเฉียงเหนือ
หมายเลขเจ็ด
ตะวันตก เอ้ย N
W
อ่า W โอ้
ตะวันตก
อ่า
เหมือนเล่นมุกกันเลย
หมายเลขแปด
NE
อ่า
ตะวันออกเฉียงเหนือ
อันนี้คือกลุ่มตะวันตกนะ
อ่า อ่า
จ้า
คุณใช้สี่ทิศนี้นอนได้
พี่ก็วัดจากจุดกึ่งกลางของบ้านไป
อ่า อ่า
ว่าห้องนอนอันไหน
เออ
และ
ที่อยู่ในทิศนี้
เราแนะนำเลยว่าแนวสำหรับคนกลุ่มนี้คือแนว
NESW
อ่า
อืม
นะต่อไปกลุ่มฮวงจุ้ยตะวันออก
อ่ะ
อ่า
หมายเลขหนึ่ง
จ้า
ทิศเหนือครับ
อ่า
N
N N N N
อ่าหมายเลขสาม
3 E
ตะวันออก
อ่า
อ่า
หมายเลขสี่
S E
อ่าห
ตะวันออกเฉียงใต้
มายเลขเก้า
S ครับ
ใต้
อ่า
อ่า
อืม
คุณที่มีเลขฮวงจุ้ยสี่เลขนี้ก็คือนอนในแนว
เหนือใต้
อ่านั่นแหละแค่นี้คุณก็เป็นมงคลแล้ว
อืม จ้า
อ่า
อ่านะ
นะ
นะครับเอาไปเบื้องต้นก่อนนะครับ
ใช่ใช่
ถ้ายังงงอีกผมแนะนำว่าเชิญอาจารย์ไปตรวจเพราะว่า
เดี๋ยวอาจารย์ไปตรวจ
ถ้ามันลึกมากเดี๋ยวท่านก็งง
ใช่
นะครับ
อ่ะ
อืม
อันนี้แบบง่าย
วันนี้เรามาเปิดวิชากันให้รู้ว่าอ๋อรายละเอียด
ๆครับ
เป็นขนาดนี้เดี๋ยวเตรียมตัวไว้นะจะลงลึกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ใช่
จะได้รู้ว่าโอ้ฮวงจุ้ยนี่ สุดยอดแค่ไหนของอาจารย์นี่ต้องบอกว่าหนึ่งเดียวในโลกจริง
ขนาดเราอยู่กันมากับอาจารย์ตั้งนาน
ยัง
ยังงงอยู่เลยบางทีแบบเอ้าอาจารย์ทำไมทำอย่างนี้ได้เหรอครับอะไรเงี้ยอาจารย์บอ่กมันอย่างนี้อาจารย์เขาต้องอธิบายทีมงานอีก
ใช ค่ะอ่ะ
อ่า
ทีนี้สมมุติ เรื่องเตียงก็อาจจะยังย้ายไม่ได้หรือแยกไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ทำฮวงจุ้ยเคหสถานยังไม่ได้เพราะฉะนั้นมีตัวเลือกอื่นไหมนี่มีให้อยู่แล้วอาจารย์หมาซะอย่าง
ครับ อืม อ่ะ ใช่ อืม
มาถึงอันนี้เลยดีกว่าเป็น
ครับ
เคล็ดของขลังของอาจารย์หมา
ของขลัง ครับ
วันนี้ลุงพูดเรื่อง
น้ำเต้าไม้พยุง
จ้ะ
นะฮะชื่อก็บอกว่าพยุง นะคุณสมบัติคือ ช่วยพยุงฐานะคือยกฐานะ
อือฮึ
พยุงชีวิตก็คือช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น
ค่ะ
พยุงทางด้านการเงิน
เดี๋ยวหารูป
การงานให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น
อืม
ก็หมายความว่าแล้วอีกอย่างรูปลักษณ์ของน้ำเต้าเนี่ยมีความเป็นมงคลเขาจะเก็บ ความอัปมงคลและปล่อยความเป็นมงคลออกมา
อือฮึ
อืม
นะเพราะฉะนั้นน้ำเต้าเนี่ยช่วยในเรื่องของ สุขภาพดีด้วย
อืม
ค่ะ
นะฮะน้ำเต้านี่ช่วยเรื่องสุขภาพดีแล้วก็เขาเรียกว่าช่วยปรับความอัปมงคลให้เป็นมงคลได้เพราะฉะนั้นท่านที่พกน้ำเต้าไว้เนี่ยนะฮะ ที่ทำจากไม้พยุงเนี่ยก็คือชื่อก็บอกอยู่แล้วพยุงฐานะพยุงการเงินการงานชีวิตการเงินต่างๆให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น
ครับ
และโดยเฉพาะสุขภาพเนี่ยดีแน่นอนเพราะน้ำเต้านี่เป็นเรื่องของสุขภาพโดยตรงช่วยดูแลรักษาครับ
ค่ะ พูดจบแล้วยังหารูปน้ำเต้าไม่ได้เลยต้อง
พี่นัทโชว์
ให้ดู
ไปดูใน
ให้ดู
อ่า
ไลน์ห้องเคล็ดนะของขลัง
ขอ งขลัง
อ่าฮะ
นะเราบี้มากัน
ให้ดูคร่าวๆแค่นี้นิดนึงละกันเนี่ย เนี่ย
อ่า
แสดงว่าลูกประมาณแค่นี้เองนะเนี่ย
น้อยลูกน้อย
ลูกน้อยแค่เนี้ย
ใช่ใช่ลูกน้อย
พกได้
พกได้
ค่ะ
พกติดพวงกุญแจอะไรก็ว่าไป
แขวนติดตัวไว้ ได้ไม่มีปัญหา
นะครับ
มาแล้วมาถึง เห็นเปล่าวันนี้
อ่า
หลายๆคน อาจลืมเลือน
อาจจะลืมไปแล้ว อ่า
นี่คือ
ผ้าสีขาว
ไปเล่นตรงโน้น
โอเค
อาจารย์คะมัน
ผ้า
แตง
ผ้าคาตะ
เอาให้จบเอาให้จบ
นะเออนั่นแหละครับ
อธิบายให้จบ
ผ้าคาตะส่วนเรื่องอธิบายพี่นัทครับ
ผ้าคาตะเนี่ย
อ่า
ค่ะ
เป็นผ้าที่ในทางฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำเนี่ย นะเป็นผ้าผืนสีขาวนะแล้วก็มี
อืม
การทำพิธีมาซึ่งท่านอาจารย์เนี่ยจะมอบให้กับ คนที่มามอบตัวเป็นศิษย์คำว่ามอบตัวเป็นศิษย์หมายถึงว่าได้เข้ามาเรียนรู้วิชาฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำกับท่านอาจารย์โดยตรงด้วยตัวเอง
อืม
อืม
มาเรียนด้วยตัวเองนะสมัย ที่ผ่านๆมาคือ ผู้ที่มาที่โรงเรียน
ค่ะ
เรียน2ครั้งขึ้นไป ก็จะมีสิทธิ์ได้รับภาพคาตาของท่านอาจารย์โดยไม่มีเงื่อนไข
อืม
ไม่ต้องเสียตังค์ใดๆคือรับได้เลยท่านอาจารย์เป็นผู้มอบให้หมายความว่าท่านอาจารย์หมายอมรับบุคคลคนนั้นเนี่ยเป็นศิษย์ของท่าน
ค่ะ อืม
แล้วท่านก็จะถ่ายทอดวิชาความรู้ช่วยเหลือท่านไป
ครับ
อืม
สิ่งนี้ผ้าคาตาเนี่ย ประสบการณ์มีมากมาย
อืม
อืม
นะ บางท่านเนี่ย แขวนไว้ตรงกระจกมองหลังรถยนต์
ใช่
ไม่เคยประสบอุบัติเหตุถึงประสบอุบัติเหตุก็เขาเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัย
ไม่ ไม่เจ็บตัวเลย
ใช่
ไม่เจ็บตัวเลยแคล้วคลาดปลอดภัยบางท่านก็แขวนไว้ที่บ้าน
อ่า
ก็ปลอดภัยในเรื่องภัยธรรมชาติต่างๆทั้งหลายทั้งปวง
ค่ะ
โจรกรรมโจรภัยก็ไม่เกิด
อืม
นะ ไว้ในที่ที่เหมาะสมและสำคัญคือ ตอนทำมาครั้งแรกเนี่ยท่านจะอบ
อืมหอมมาก
มีกลิ่นหอมมากเพราะท่านผ่านในห้องพิธีของท่านอยู่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยเรียกเป็นของหวงแหน
อ่า
อืมแต่เราก็ไปซักได้นะ
<laughs> ทุกคนจะเป็นของ
บางคนไม่กล้าซักเพราะว่ากลัวกลิ่นหอมหาย
หวงแหน
ดำมันปีดำ
แต่มันจะดำ
ใช่
อันนี้ดำป่ะ
มาก ดำ
<laughs>
อืม
ไม่เป็นไรคือยังไงผ้าชิ้นนี้เนี่ยเก็บไว้ได้ตลอดถึงดำยังไงคุณก็อย่าไปทิ้ง
อ่าอ่า
คุณเก็บไว้คุณมีหน้าที่แบบไปซักและใช้แยกขันแยกกระมัง
อ่า อ่า ครับ
แล้วก็ตากไว้ต่างหากนะฮะแล้วคุณจะลงน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรก็ได้หรือฟอกผ้าขาวแล้วแต่คุณเนี่ย
อืม
แต่คุณไม่สามารถไปซักรวมกับเสื้อผ้า
อืม
ได้
อืม
อันนี้เป็นของเรียก
ของสูง
เป็นของขลังอีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะจะเรียกว่าเป็นของขลังที่ตัวบางคนยังไม่มีแบบทรัพย์พอจะซื้ออะไรมากแต่คุณเคยไปที่โรงเรียนเนี่ย
อ่า เออ
คุณไปไหนมาไหนคุณคล้องผ้านี้ก็ได้นะมีศิษย์คนหนึ่งสมัยโบราณเนี่ยที่ผ่านมาผมประทานโทษผมพูดว่าโบราณ <laughs> สมัยก่อนๆเนี่ย
ครับ
มีท่านหนึ่งอ่ะเขาไปไหนมาไหนอ่ะไปพบลูกค้าเนี่ยนะ
ของ อืม
เขาจะคล้องผ้าคาตานี่ไปนี่ไงคุณอิงกี้
อืม
อ่า
แกคล้องตลอดยังไงผมนึกชื่อตั้งนาน
อ่าอ่าอ่า
อืม
แกก็คล้องตลอดไปไหนมาไหนเขาเนี่ยไปพบลูกค้าขนาดไปออกงานต่างประเทศ เขาก็คล้องไปด้วย
คือเวลาเราจะช่วงสมัยก่อนที่เราจะเข้าเรียน
อืม
ทุกคนต้องคล้องก็จะทำการ
ใช่
ทำ
ทำเคล็ดลับสามประการ
ทำท่ามุทรา
เคล็ดลับสามประการคือโอมมณีปัทเมหุม
อืม
อ่าฮะ
นะเสร็จเรียบร้อยก็คือคล้องแล้วก็เข้าไปนั่งเรียน
อ่า ครับ
แบบนี้
อืม
ที่เอามาให้ดูวันนี้ก็หมายถึงว่าบ่งบอกว่าเราคือศิษย์มีครู
เป็นศิษย์เต๋า หมวกดำ
ถูกต้องเพราะฉะนั้น ใครไงที่ตอนเนี้ยช่วงโควิดไม่ได้ไปเรียนลุงเป็นปีแล้วนะ
ครับ
ครับผม
บางคนเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปมอบตัว
2 ปีแล้วจะ2 ปีแล้ว
อ่า
ยังไม่ได้ไปมอบเป็นสิทธิ์อะ
<laughs> มอบตัว
มอบตัว
<laughs> มอบตัว
ทำอะไรผิดวะ เอ้ยนั่นแหละยังไม่ได้ไปรับผ้าคา
เออ
รับผ้าคาตะ
ตะแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าโรงเรียนจะเปิด
ครับ อืม
ใช่ยังไม่ทราบทำเวลาที่แน่นอน
เพราะฉะนั้นคือ ไปอีกวิธีหนึ่งคือไปไหว้ครู
ใช่ใช่
ที่บ้านภูเขา
อ๋อ
ครับ
ครับผม
ได้ด้วยอีกวิธีหนึ่ง
ครับ
อืม
และใครที่เป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์มีแล้วก็ควรที่จะไปไหว้ครูที่บ้านภูเขา อัปเดตนิดนึงค่ะ
นิดเดียว
ไป
นิดเดียว
ถึงไหนแล้วพี่
<laughs> ช่วงนี้ เงียบๆอยู่ผมเข้าใจว่าคนไปเที่ยวกัน <laughs>
ผมคิดว่าเขาอาจจะลังเลอยู่ด้วย
สี่วันเนี่ยที่ผมส่งยอดไปแล้วล่าสุดเนี่ย4วันที่ผ่านมาช่วงวันหยุดยาวเนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยมีใครติดต่อเข้ามา
อ่า อ๋อ
ผมเลยเข้าใจว่าเขาคงยังไปเที่ยวพักผ่อนกันอยู่แหละ
อ่า
เข้าใจว่าคงจะมาเริ่มแบบ
อ๋อ
เข้มข้นกันอีกทีคงประมาณสักช่วงปลายเดือนต้นเดือนพฤศจิกา
ช่วง
ครับ
ก็แจ้งให้ทราบว่า ติดต่อเข้ามาได้เรื่อยๆ คุณก็แอดไลน์ ID NAT167895 เข้ามานะฮะ ผมส่งรายละเอียดเข้าไปให้ท่าน แล้วท่านก็เลือก ส่งชื่อ นะชายหญิง
ค่ะ
แล้วก็วันที่ท่านเลือก และท่านเผื่อวันสำรองไว้นะฮะ อันที่3คือท่านใดที่ทานมังสวิรัติท่านก็ระบุมา
อืม
ค่ะ
นะ อย่างล่าสุดก็มีคนบอกว่าดิฉันเป็นมุสลิมอะค่ะไม่ทานหมู ผมว่างั้นก็ทานมังสวิรัติได้ไหมคะ
อ่า
ดีดี
เขาเจ้าตัวตอบว่าอ๋อทานมังสวิรัติได้ค่ะ ก็โอเค ก็เคลียร์ตรงนี้ไป
ค่ะ
นะก็อยากจะบอกทุกท่านว่า1ข้อมูลที่ท่านต้องส่งมาบางคน แจ้งมาแต่ลืมบอก ชื่อหรือเพศนะฮะนายนางนางสาวเนี่ยแล้วก็
อ่า
วันที่จะเลือก มาไหว้ครูแล้วก็
อืม
ทานมังสวิรัติหรือไม่
ค่ะ
คือถ้าเกิดท่านไม่ทานก็ไม่ต้องระบุ
อืม
อืม
แค่นั้นเอง
โอเค
แค่นั้นเองง่ายๆแล้วผมก็แจ้งเรื่องกลับไป
ค่ะ
ฮะ
อ่า
คือตอนนี้วัน ก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่า ข้อมูลวันศุกร์ที่11 กุมภาพันธ์เนี่ย ยังเป็นแค่หลัก 20-30 คนอยู่ นะฮะเพราะนั้นใครที่บอกว่าให้คุณนัดเลือกให้ที่ผมก็จับลงที่11หมดแล้ว <laughs> เพราะว่ามันไม่ต้องไปต่อคิวเยอะไงแล้วมัน
อ่า
อืม
ก็ยังว่างอยู่เยอะ
ครูดา
ฮูดา
FC ติดเพชรของ ลุงนัท
คุณย่ายิปโซอะไรนั่นใช่ไหมฮะ
ใช่
เออครับ
ครับ
คอมเมนต์มางงแป๊บ
ครับผม
ครับ
Yes งั้นครูดามีวาสนาที่จะได้รับผ้าคาตะแล้วค่ะ
อ่า
ลำดับไหว้ครูอันดับที่
อ๋อ
63 ครูดา
อ๋อ คืออย่างนี้
<laughs> เขาคงหมายถึงว่า
เราคุยกันเรื่องผ้าคาตาเนี่ยอย่างที่ ผมอธิบายเมื่อสักครู่ว่าผ้าคาตาเนี่ย
สิทธิ์ที่ไปเรียน
ตามธรรมเนียมก็คือเป็นสิทธิ์ที่ไปนั่งเรียนในห้องเรียนต่อหน้าท่านอาจารย์เลย
อืม
ต่อหน้าท่านอาจารย์แล้วก็เรียน2ครั้งครบ2ครั้ง
อืม ใช่
พอครั้งแรกยังไม่ได้ พอครั้งที่สองคุณเรียนเนี่ยพอหมดคอร์สเรียนวันที่สองปุ๊บ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ก็จะถามแล้วใครเรียนมาครบวันนี้วันที่สองบ้าง
คือสรุป
ออกมาได้เลย
ครูดาเข้าใจผิดนิดนึงอันเนี้ย
เข้าใจว่าต้องไปแจกวันไหว้ครูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงตาโตเอามาเล่าให้ฟังว่าเรียนในห้องเรียนไปเรียนที่ห้องเรียน
ครับ จะได้รับจะ
ครับ
สองครั้งนี่ได้สองครั้งนี่ได้รับ
ได้รับ ใช่
อืม
แต่ทีนี้พอโควิดเนี่ย
ใช่ อืม
มันทำให้เราไม่ได้ไปเข้าห้องเรียน
ใช
ครับ
่
หลายๆคนเนี่ยเป็นลูกศิษย์ใหม่ก็เลยไม่มีโอกาสได้ผ้าคาตะ
ครับ ใช่
อ่า
แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ในเมื่อยังไม่มีผ้าคาตะของครู
คุณตาโตแนะนำว่า
คุณ ใช้วิชาของอาจารย์มาตลอด
อืม
ก็ไปไหว้ครู
ต้องไปไหว้ครูก่อนที่บ้านภูเขาแล้ว
จ้า
อ่า
ใช่
เมื่อไหร่มีโอกาสที่โรงเรียนเปิด
เปิด
อ่า
ถึงค่อยมารับผ้าคาตาอีกทีหนึ่ง
มารับใช่ใช่ คือไม่มีการจองอะไรทั้งสิ้นหมายความว่าถ้าท่านไปท่านก็ได้นะท่านไม่
อืม
อ่า
ต้องกังวลว่าฉันต้องจองคิวอะไรไม่ต้อง
อ่า
นะพระคาถาท่านอาจารย์มอบให้กับศิษย์ทุกคนที่ไปจริงๆ
เออ อ่ะ โอเคเคลียร์ครูดาเข้าใจละเมื่อกี้รวมกันนิดนึงแอบดีใจไงพอได้ยินโหวันนี้จะมาพูดเรื่องไหว้ครูด้วยที่หลังต้องแยกเรื่องพูดนะเนี่ย
เออ
อ่า
เอ
<laughs>
อมา
หรือถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วพี่ตาโตก็
เออ
เอามาคล้อง
แนะนำว่าให้แนะนำเอาไปคล้องวันไหว้
อ่
ช่วงเนี้
ครูแค่นั้นเอง
า
ยใช่เอามาคล้อง
เออ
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 แค่นั้นครับ
โอเค
ช่วยได้มีความศักดิ์สิทธิ์จริงนะเออ
ค่ะ
อืม
มาคุณแตงมีอะไรถูกใจบอกคุณบ้างคะวันนี้
มีครับมาจากถ้าผมอ่านผิดขอโทษนะครับ
จ้า
พี่ฉลวย นะครับเขียนเป็นภาษาอังกฤษ อ่า
ใช่ชรวยชรวยโอเคโอเค
โอเคครับ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์คุณหมอมากค่ะที่ให้ความเมตตาความรักกับศิษย์ทุกๆคน ศิษย์ขอน้อมรับพลังศาลาเหวินช่างมังกรห้าธาตุพลังแห่งความสำเร็จความร่ำรวยเงินทองและความมั่นคง อันยิ่งใหญ่อย่างไม่มีที่สิ้นสุดและไร้ขอบเขตแห่งกาลเวลาค่ะ
อืม อันนี้คือที่บ้านภูเขาที่ท่านอาจารย์กำลัง สร้างขึ้นมาให้กับลูกศิษย์เนาะ
ครับโอ้ย มีอีกเยอะเลยตอนนี้
สร้าง เขาเรียกว่าสร้างเป็นเมืองฮวงจุ้ยนะ
เดี๋ยวกำลังจะมา
ค่ะ
คือถ้าท่านต้องมองให้ออกว่าท่านขยายพื้นที่ออกไปเพื่อให้เป็นเมืองฮวงจุ้ยนะ
แล้วก็แต่ละจุดเนี่ย มี story นะครับไม่ใช่อาจารย์นึกอยากจะสร้างก็สร้าง
มีเรื่องราวทางฮวงจุ้ย
มีเรื่องราวว่า ทิศเนี้ยมันควรจะสร้างอะไรอาจารย์แกวางแผนมาหมดแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องอะไร
นะครับแต่วางแผน
จะช่วยลูกศิษย์ทางเรื่องไหน
แบบไม่ได้เขียนขึ้นมานะในสมองแกเลย
ประมวลผล
แล้วแกก็บอกแกก็พูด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 เนี่ยจะสร้างนั้นจะสร้างนั้นจะสร้างนั้นไอเราก็งงๆเวลาเดินไปกับแกนะครับจนมันเสร็จแล้วอะถึงจะรู้นะครับ
เออ
เรามีคอมเมนต์
ครับ
เข้ามาว่าแอบมองอยู่นะจ๊ะ สามประสาน
จ้ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ใครจ๊ะ
เอกสิทธิ์ระยับศรี
อ๋อ
อ๋อโอเคครับครับครับ
มาแสดงตัวหน่อยสิ
คุณเอกสิทธิ์
อยู่ในเซเว่นแน่เลยอ่า
อ่ะจบเดี๋ยวเรื่องผ้าคาตะเขาบอกวันไหว้ครูเอาผ้าไปด้วยได้ไหมก็เอาไปเถอะ
ได้ครับได้
ได้ได้
เอา
ครับ
ได้
ไปได้นะจ๊ะมาทีนี้เรื่องฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หมา
ครับผม คนเรามักเลือกจะทำในสิ่งที่ง่ายๆทั้งๆที่รู้ว่าสิ่งที่ยากนั้นจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า
หึ
แค่นี้ครับพี่ ก็ง่ายๆอ่ะ
ไม่ทันได้ฟัง
ไม่ได้ฟังเลย
<laughs> ไม่ทันได้ฟัง
ก็คือคนเราเลือกทำสิ่งง่ายๆมากกว่าที่จะทำสิ่งยากๆแต่ทั้งๆที่รู้ว่าสิ่งยากๆอ่ะมันได้ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า
อ่า
อ๋อ
อ่า ใช่ไหมครับ
ก็เนี่ยแหละ
ก็เหมือนฮวงจุ้ยแหละบางคนรู้ว่านะถ้าเกิด ทำแซกีมันจะดีทำขึ้นคอนโดสวรรค์มันจะดี
อ่าอ่า
แต่ก็ไม่ทำหรอกก็บางคนก็จะอยู่เฉยๆบางทีอาจารย์บอกบางคนอ่ะไม่รู้ฮวงจุ้ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดรู้แล้วบางทีมันเสียชาติเกิด
อืม อืม อืมคมมาก
อืม ครับ
ขม
มีร้านอาหารไปกินบ้างยังอ่ะมีอะไรมาอัปเดตลูกศิษย์มั่ง
ร้านอาหารอะไรครับ
มีร้านอาหารอะไรมาอัปเดตบ้างไหม
ไม่มี
อ๋อยังไม่มีเนาะเรายังไม่ได้ออกไปข้างนอก
ครับ <laughs>
เอา สนุกสนุกได้ทั้งความรู้
ครับ
หลายด้านมากของอาจารย์เยอะอะจริงๆหลายเรื่องมากทั้งฮวงจุ้ย
อ่า ครับ ก็ใช่
เคหสถานฮวงจุ้ยในใจ
ครับ
แล้ววันอื่นๆของขลังอะไรเยอะแยะมากมาย
ก็แชร์ออกไปแล้วกันถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ
เออ ค่ะ
ลองปรับกันดูแล้วคุณมีคำถามแล้วก็เนี่ยคอมเมนต์เข้ามา
อ่า อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรที
เดี๋ยวคุณตาโตจะช่ว่ย
เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
ถามขึ้นมาเราก็ช่วยกันตอบให้
นะครับ
เออ
ช่วยกันตอบให้
ก็ ลองเสนอมาได้ครับ
อืม
ถ้าอันไหนที่ทางเราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเราก็จะมาพูดกัน
ค่ะ
นะครับ
อืมอันก็พบกับเราสามคนสามประสานได้ใหม่
ครับ
ในวันต่อๆไป
ครับ
ครับ
เอองั้นวันนี้ลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ